เดี๋ยวนี้ยังรอด
ครับตอนนี้เป็นวันคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ซุ้มจัดแสดงวิทัศน์ตำบลขอนแก่นนะครับ
ช่วงนี้นะครับก็บันทึกภาพได้นะครับ
ท่านนายอำเภอ เยี่ยมชมนะครับ
ระหว่างนี้นะครับ
ที่ตำบลขอนแก่นเรานะครับมีพี่น้องผู้นำท่านกำนันสมบูรณ์ชมชิดนะครับ
ในห้องช่วงที่ท่านนายอำเภอพร้อมกับ หัวหน้าส่วนราชการกำลังตรวจเยี่ยมซุ้ม ของคณะกรรมการหมู่บ้านอยู่นะครับ
ตอนนี้ท่านนายอำเภอ มาชิมอาหารนะครับ ที่ซุ้มจัดแสดงตำบลขอนแก่นนะครับ วันนี้เป็นวันคณะกรรมการนะครับ